ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod เกม Ghost Recon Breakpoint นะครับสำหรับ mod วันนี้นะครับที่ผมจะมาสอนก็คือนี่ครับเป็นเชิ้ต Combat ตัวนี้นะครับ พร้อมกางเกง ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยลง mod นะครับ ผมแนะนำให้โหลดโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับในคลิปนะครับ ใต้ใต้คลิปนะครับ เมื่อโหลดตัวนี้เสร็จแล้วก็ นี่ครับให้มาโหลดเครื่องมือ mod ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือ mod นี่ครับ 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 เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ กด double click ขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้มาที่รูปเฟืองนะครับ เมื่อมาที่รูปเฟืองเสร็จนะครับ ให้มาที่ตัวไฟล์ ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ เนี่ย ติ๊กออก เปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็นเลขศูนย์แล้วกดโอเค หลังจากนั้น ให้มาที่อ่า double click ตรงเนี่ยครับ Ghost Recon ให้มาคลิกตรงตรงรูปปากกาเนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ให้มาคลิกตรงรูปปากกา เสร็จแล้วให้เรามา ที่นี่ครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกที่ จี อาร์ บี แล้วกด Open นะครับ เมื่อกด Open เสร็จ นะครับให้ double click ขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ให้ สำหรับมือใหม่นะครับ ให้ทำการ นี่ครับ แตกไฟล์ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็คือตัวนี้ ให้ทำการ unpack แต่แล้วเมื่อ unpack เสร็จ ก็ให้มาที่ตัวนี้ แล้วก็มาทำการ unpack อีกทีหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้ว เรา unpack เสร็จ ก็คือมันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นอ่า เป็นตัวไฟล์ที่ว่า เก็บเกมมาไว้นะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้มาที่ Steam Steam เสร็จแล้วก็มาที่นี่ครับ Steam App มาที่ตัวนี้นะครับ มาที่เกมของเรานะครับ เนี่ยครับก็คือมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่ก็คือไฟล์ที่ว่าเรา unpack มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราทำการโหลด mod เนี่ยครับ mod ที่เราจะโหลดก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือกดดาวน์โหลดมาเลยครับ กดดาวน์โหลด นี่ครับ ของผมดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือลักษณะตัวไฟล์ ไฟล์ของเกมมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วให้ทำการแตกไฟล์นะครับ เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ให้เราทำการดัน เดี๋ยวเราจะต้องลงไฟล์ทั้งสามตัวก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็คือ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยครับ ให้เราทำการ เปิดขึ้นมานะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมาด้วยครับ เสร็จแล้วให้เราทำการคุมทั้งหมดเลยครับ เสร็จแล้วให้กด Copy นะครับ อันนี้ของผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ Copy แล้วก็วาง ส่วนไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้ให้เรามาย้อนกลับมาที่ตัวนี้ครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราจะต้องทำการ unpack ในตัวตัวไฟล์เครื่องมือนะครับ ก็คือ เข้ามาในนี้นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้มาหาหมายเลขยี่สิบสามเสร็จแล้วให้ทำการ unpack นะครับ เมื่อทำการ unpack เสร็จแล้วก็คือเข้ามาดูในนี้ครับ ก็คือไฟล์มันก็จะเนี่ยครับที่เราทำการ unpack อ่าเสร็จแล้วให้เราเนี่ยครับมาที่ตัวนี้ช้าๆนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการ unpack ไฟล์ตัวนี้แล้วในโปรแกรมเครื่องมือเราก็เข้ามาตัวนี้นะครับเนี่ยครับมันก็จะขึ้นหมายเลขยี่สิบสามขึ้นมา ให้เรากดเปิด เสร็จแล้วเราก็ทำการ Copy มาครับ Copy มาแล้วก็วาง เมื่อสองอันนี้เราทำเสร็จก็ให้ทำการ repack ก็คือ repack ตัวนี้เสร็จ อ่ะของผมจะของผม repack เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเมื่อ repack ข้างในเสร็จ เราต้องออกมา repack ข้างนอกด้วยนี่ครับ เสร็จแล้วอันแรกที่เราลงไว้เรายังไม่ยังไม่ได้ทำการ repack แล้วก็อ่าให้กด repack ไปด้วยจนกว่ามันจะเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยครับนี่ครับ เอามาวาง ให้สังเกตหัวข้อของมันให้ดีๆนะครับบางทีแบบเราอาจจะงงว่า เวลามันขึ้นหัวข้อนี้ขึ้นมาเนี่ย เราต้องเอาไปวางไว้ตรงอ่าตัวไหนก็คือเนี่ยอย่างอันนี้มันจะบอกเลยนะครับเนี่ยสองอันเนี้ย มันจะบอกเลยเนี่ย ดูตัวหนังสือมันไว้ดีๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยครับ เปิดมาให้ทำการ copy copy เสร็จแล้วก็วาง เมื่อหาหัวข้อพวกนี้นะครับทำเสร็จแล้วเนี่ยครับเนี่ย copy มันมานะครับ แล้วก็วาง เมื่อวางเสร็จเราก็ต้องมาทำการ repack เนี่ยครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไอตัวเนี้ยคือไอตัวเนี้ยเวลาเราวางวางไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำการ repack ด้านในก่อนนะครับแล้วค่อยเนี่ยครับต้องทำการ repack ด้านในก่อนแล้วค่อยออกมาทำการ repack ข้างนอกนะครับอ่ะอันนี้ก็เช่นกันครับหัวข้อมันก็เหมือนกับก่อนหน้านี้เหมือนกัน เมื่อเสร็จแล้วนะครับอ่ะผมก็จะมาให้ดูนะครับว่าลักษณะตัวเสื้อมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับลักษณะเสื้อมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ยครับนี่ครับมันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือแบบเป็นแขนยาวแล้วก็อ่าแนวพับแขนส่วนกางเกงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับกางเกงมันจะมีแบบที่มีสนับเข่ากับไม่มีสนับเข่านะครับอ่ะตัวนี้จะมีสนับเข่าส่วนในตัวนี้จะไม่มีสนับเข่านะครับนี่ครับ
Breacher, Breacher.
นี่ครับ รูปทรงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ลงหมดแล้วไม่ติดหรือยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ